นนท์เดอะซีรีส์ จะเกิดอะไรขึ้นครับเสีย เงียบก่อน นนท์กวาดสายตามองขึ้นไปบนยอดไม้ ที่มีในตาสีแดงนับสิบ กำลังจ้องมองลงมา แสงสลัวจากกองไฟ ทำให้พอมองเห็นรูปร่างลักษณะของมัน ที่ตัวเล็กคล้ายกับลิง ตัวสีดำเมี่ยม มีเขี้ยวเล็บและเขาที่งอกออกมาจากหัว พรานด้วงที่เห็นดังนั้น ก็รู้ได้ทันที ว่ามันไม่ใช่ผีสางธรรมดา ตัวอะไรล่ะนั่น พวกมันคืออสุรกาย เอ็งจัดการมันได้ไหมไอ้หนุ่ม พรานด้วงหันมาถามนนท์ด้วยสีหน้าเครียด ลำพังแค่ตนเดียวแกก็พอจะรับมือได้ แต่นี่มากันเป็นสิบ ถ้าไม่รีบทำอะไรสักอย่างมีหวังได้จบกันตรงนี้แน่ๆอยู่หลังฉันไว้อย่าเพิ่งทำอะไรเด็ดขาด ไอชิดที่เผลอลั่นไกออกไป ทำให้ทุกคนหันมามองด้วยความตกใจ ทันใดนั้น เสียงโห่ร้องโหยหวน ก็ดังระงมไปทั่วทั้งป่า ก่อนอสุรกายร่างใหญ่ จะปรากฏกายออกมาจากเงามืด ดูน่าเกรงขามไม่หวาดกลัวต่อนนท์และพรานด้วงแต่อย่างใด ไล่มันไปสิวะ อสุรกายร่างใหญ่ร้องคำราม ส่งกลิ่นเหม็นสาบคละคลุ้ง ราวกับกลิ่นศพ ชวนสะอิดสะเอียน ทันใดนั้น เหล่าลูกสมุนของมันก็กระโจนเข้ามา แต่นนท์ก็สามารถสวดคาถาป้องกันทุกคนเอาไว้ได้ ทำให้พวกอสุรกายกระเด็นออกไป ก่อนที่เขาจะหยิบยันสรรพสัตว์ออกมา แล้วบริกรรมคาถา เรียกต่อแตนอาคมนับร้อย รุมต่อยเหล่าอสูรกายจนมันร้องลั่น แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ยอมถอยไปง่ายๆ มันย่างสามขุมเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัว แต่แล้ว ก็ได้มีเสียงกระพวนดังแว่วมา พอหันไปมอง ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่ง สวมชุดผ้าถุง ใส่เสื้อคล้ายชนเผ่า เดินถือตะเกียงออกมา พอแผนได้เห็นใบหน้านั้นชัดๆก็จำได้ว่า เธอคือคนเดียวกันกับที่เขาเจอเมื่อตอนเย็น แต่ที่น่าแปลกคือ เมื่อเหล่าอสุรกายเห็นหญิงสาวคนนี้ พวกมันก็รีบล่าถอยกลับไปทันที เอ็งเป็นใคร
ตามฉันมา พวกมันกลับมาแน่ ถ้ายังไม่อยากตายก็รีบตามมา
ทุกคนมองมาที่นนท์ ซึ่งเขาก็สัมผัสได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีจิตมุ่งร้ายแต่อย่างใด จึงพยักหน้าเป็นสัญญาณให้ทุกคนเดินตาม พวกเขาเดินตามหญิงสาวปริศนา เข้ามายังป่าลึก ผ่านเส้นทางเล็กๆใต้หุบเขาสลับซับซ้อน จนมาโผล่ที่ป่าอีกฝั่ง ก็เห็นว่ามีหมู่บ้านตั้งอยู่เบื้องหน้า เมื่อมาถึง พวกเขาก็ตกเป็นเป้าสายตาของคนในหมู่บ้าน ซึ่งผู้คนที่นี่แต่งตัวเหมือนชนเผ่าคล้ายกันหมด และกำลังจ้องมองมาอย่างฉงน ว่าพวกเขานั้นเป็นใคร พร้อมกับเดินตามกันมาอย่างห่างๆ จนมาถึงบ้านหลังหนึ่ง
หมู่บ้านนี่ชักแปลกๆยังไงอยู่นะ
เสียงไม้เท้าที่ดังขึ้น ทำให้ทุกคนหันไปมอง ก็เห็นผู้เฒ่าคนหนึ่ง สวมชุดชนเผ่าแบบเดียวกัน เพียงแต่เป็นสีขาว พร้อมด้วยผ้าโพกหัว เดินออกมาจากในบ้าน เอ็งพาใครมานางจำปา
ผู้เฒ่าจ๊ะ เด็กคนนั้นไงที่เคยช่วยแม่เอื้องไว้
หมายถึงข้าเหรอ แต่ข้ายังไม่ได้ช่วยใครเลยนะพี่สาวจำคนผิดแล้ว
นั่นไงแม่เอื้อง
มันชอบหนีไปตัวเดียว ถ้าไม่ได้เอ็งช่วยป่านนี้คงถูกฆ่าไปแล้ว คืนนี้พวกเอ็งก็พักกันที่นี่เถอะข้างนอกนั่นไม่ปลอดภัย ถือว่าเป็นการตอบแทนจากข้า รุ่งสางข้าจะให้คนไปส่งที่ที่พวกเอ็งจากมา ข้าเสียเงินจ้างพรานพวกนี้มา ถ้าไม่ได้ในสิ่งที่ข้าต้องการข้าไม่กลับไปไหนทั้งนั้น สิ่งที่เอ็งตามหามันไม่ใช่ของของเอ็ง ต่อให้ดันด้นไปถึงเอ็งก็ไม่มีวันได้ครอบครอง ผู้เฒ่าบอกเสียงเข้ม พรางจ้องเขม็งมาที่เสี่ยยงจนแกเงียบปากทันที เราแอบหนีกันจากที่นี่ดีไหมเสีย เราออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก เอ็งหมายความว่ายังไง มีเรื่องเล่า สมัยตอนที่ข้ายังเป็นเด็ก ว่าที่ภูเขาควายนี้มีเมืองลับแลซ่อนอยู่ ข้าว่ามันคือที่นี่แหละ สิ่งที่นนท์กับพรานด้วงพูด ทำให้เสี่ยยงกับไอ้ชิดนิ่งค้างไป แผนที่เห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี จึงบอกให้ทุกคนพักผ่อนกันก่อน เพราะพรุ่งนี้ก็จะได้ไปจากที่นี่กันแล้ว คืนนั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังหลับอยู่ ไอชิดก็ถูกเสี่ยยงปลุกขึ้นมากลางดึก ให้พาเขาไปเข้าห้องน้ำ ในขณะที่มันกำลังยืนรออยู่แถวนั้น ไอชิดก็ได้ยินเสียงจิ้งหรีดดังแว่วมา ด้วยความง่วงและความหงุดหงิดเป็นทุนเดิมที่ถูกปลุก ทำให้ไอชิดมองหาที่มาของเสียง พอมันเห็นตัวจิ้งหรีด ไอชิดก็ยกเท้าเหยียบจนจมดิน พอกำลังจะหันหลังกลับ ไอชิดก็เหลือบไปเห็นตัวอะไรบางอย่างนอนตายอยู่ไม่ไกล มันค่อยๆเดินเข้าไปดูไกลๆพอไปถึงก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าเป็นซากอสุรกายที่มันยิงตายไป ไอชิด มึงเป็นอะไรของมึง เสียครับ ผมเห็น ไอชิดพูดตะกุกตะกาก พร้อมกับหันไปชี้ แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว ไอ้หนุ่ม เอ็งอยากเห็นเหล็กไหลไหม ข้าจะพาไป ผู้เฒ่าจะส่งพวกฉันกลับไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นเอ็งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอนุญาต